สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้หนูก็จะมาจัดเมนู ข้าวหน้าเป็ดอบค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆหนูได้ซื้อเป็ดสดมาค่ะ เอาเฉพาะช่วงหน้าอกค่ะ ไม่ได้ซื้อมาเป็นตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักกันแบบง่ายๆกันเลยค่ะ เพื่อที่จะเอาเข้าไปอบค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ทุกอย่างจบในซองเดียวค่ะ ผงปรุงรสเป็ดย่างค่ะ ทุกอย่างจบในซองเดียวจริงๆค่ะ แล้วก็มาใส่ค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ทำกินเองค่ะ จบในซองเดียวจริงๆค่ะ เขาก็จะมีกลิ่นหอมคล้ายๆรสดีกับผงพะโล้อะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักเขาไว้สักพักหนึ่งค่ะ สักประมาณ 10 นาทีหรือ 15 นาทีอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้เขา ส่วนผสมเข้ากันเนื้อเป็ดของเราค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูขอหมักไว้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆพอเรา หมักเป็ดได้เวลาที่เรา มาย่างเลยเราก็เอามาย่างเลยค่ะ ครบเวลาแล้วก็เอามาย่างเลยค่ะ เอามาอบค่ะ <laughs> ไม่มาย่าง นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะทำกัน อบเหมือนที่ว่าอบลิ้นหมูเลยค่ะ ใช้ไฟ หนูใช้ไฟที่180ค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันอีกรอบค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู เป็ดอบของเรา นี่ค่ะ โอ้โห มันเยิ้มๆเลยค่ะ ดูมันร่วง ข้างล่างเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวจากที่เรารออบ เป็ดอบเราก็มาทำ น้ำราดกันนะคะไอ้น้ำจิ้มก่อนค่ะ ไปค่ะ ค่ะพอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็มาใส่ น้ำตาลค่ะ หนูใช้น้ำตาล ทรายแดงนะคะ 2 ช้อน ก็ เสร็จแล้วก็ ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำหนูใช้ซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วก็เกลือนิดนึงค่ะ ครั้งแรกทุกอย่างที่อยู่เนี่ยหนูก็ครั้งแรก อยากกินก็ต้องทำค่ะ ต้องให้ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำ เอ้ยไม่ใช่ ออกเปรี้ยวเอ้ยออกหวานนำค่ะ นี่ค่ะ ได้รสชาติที่ว่าหวานหวาน นำแล้วก็เปรี้ยวนิดๆเสร็จแล้วเราก็พักไว้ค่ะ พักไว้สักให้มันเย็นนะคะ ให้มันเย็นเสร็จแล้วเราก็มาใส่ เนี่ยค่ะ พริกสองสีค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำราดกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำราดกันค่ะ อันดับแรกเราก็มาใส่ น้ำมันค่ะ เสร็จแล้วก็กระเทียมค่ะ นี่ค่ะ พอผัดกระเทียมให้เขาหอมเสร็จแล้วเราก็มาใส่ ผงพะโล้ค่ะ แล้วก็ไปผัดให้เขาหอมค่ะ หนูใช้อันนี้ผิดแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ เต้าเจี้ยวค่ะ แล้วก็ไปผัด ครั้งแรกนะคะ ถ้าไม่อร่อยก็คือจบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาใส่ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ จะหอมมากเลยค่ะ ก็จะมาใส่ น้ำตาลค่ะ หนูก็ใส่น้ำตาลทรายแดงเหมือนเดิมค่ะ ใส่1ช้อนนิดๆค่ะ เพราะว่าซอสราดของ น้ำจิ้มของเขาอะ ก็มีรสชาติเผ็ดอยู่ หวานอยู่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาเติมน้ำค่ะ จากนั้นก็มาใส่น้ำมันงาค่ะ เกลือไม่ต้องใส่ โอ้ยขอโทษค่ะ เกลือไม่ต้องใส่ค่ะ เพราะว่า เต้าเจี้ยวหรือเครื่อง อะไรนะ พวกซอส ปรุงรสซีอิ๊วขาวก็มีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ก็เลยไม่ต้องใส่เกลือ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็มา ผสมน้ำกับแป้งข้าวโพดค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เดี๋ยวเราจะคน แล้วเราก็ เพราะหนูก็ จะใส่แป้งข้าวโพดไม่เยอะค่ะ หนูก็จะใส่ไปหมดเลยค่ะ เนี่ย แค่นี้เองค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหนืดมาก เพื่อนๆก็ใส่หนืด ใส่แป้งข้าวโพดเยอะๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นหนูก็ใส่หมดเลย ค่อยๆคนค่ะ ถ้ายังไม่หนืดเพื่อนๆก็เพิ่มได้ค่ะ นี่ค่ะ ได้ซอสแบบหนืดๆของเราแล้วเนี่ยค่ะ
Neuer Geschmack?
เดี๋ยวเราก็จะมาทำ
Aber nicht meine.
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะนี่ค่ะ คือน้ำซอสที่เราทำตอนแรกอะค่ะ เอ้ยไม่ใช่น้ำเขาเรียกอะไรนะน้ำจิ้มเหรอคะเนี่ย เราก็มาพอเขาเย็นแล้วเราก็มาใส่พริกค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แต่ว่าหนูยังไม่เสร็จแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปดู หนูจะไปทำต้มจืดแล้วก็จะจัดจานให้ดูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาย่างเนื้อ เอ้ย เรามา ตัดเนื้อเป็ดกันค่ะ นี่ โอ้ยร้อนค่ะ โอ้ย เดี๋ยวค่ะ หนังเขาไม่สวยค่ะ เดี๋ยวต้องตัดดีๆค่ะ เดี๋ยวหนูขอตัดแป๊บนึงค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็มาวางเนื้อเป็ดเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ โอ้ยจู นี่ค่ะ เนื้อเป็ดย่างของเรา เสร็จแล้วก็ น้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวหนูวางไว้อย่างนี้ค่ะ มันจะมีอย่างหนึ่งค่ะ คือต้มจืดค่ะ อันนี้คือต้มจืดแตงกวายัดไส้ กุ้งสับค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ข้าว ราดเป็ดค่ะ ข้าวราดเป็ดย่างของเราค่ะ นี่ค่ะ ครั้งแรกนะคะที่ทำนี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> แป๊บหนึ่งค่ะหนูลืมราดค่ะแป๊บหนึ่งราดน้ำซอสให้เพื่อนๆดูค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะช้ำๆ ค่ะคลิปนี้นี่ค่ะ เป็นไงคะครบเซตเลยค่ะทั้งต้มจืดทั้ง น้ำอะไรนะเขาเรียกอะไร น้ำซอสราดแล้วก็น้ำเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้ม เนี่ยค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย